เจริญธรรมท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมา จะพาท่านไป นมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิสุทธิวิเศษ หรือเจ้าคุณเบญเยี่ยม ที่ท่าน มีอายุครบ 66 ปีในวันนี้ คือวันที่ 9 มกราคม 2568 ท่านได้จัดกิจกรรมการปฏิบัติธรรมขึ้นที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมเด็จพระพุฒาจารย์(เกี่ยว อุปเสโน ณ ตำบลชีรอง อำเภอเมืองจังหวัด ชัยภูมิ เป็นป่า 40 กว่าไร่ ท่านจัด วันเกิดโดยการให้ประชาชนมาปฏิบัติธรรมกัน วันนี้อาตมาก็จึงได้มาร่วมด้วยช่วยกัน เพราะว่าเราเคยอยู่ร่วมกัน ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่ประเทศเบลเยียม ในพรรษาที่ผ่านมา รู้สึกถูกอัธยาศัยกันเป็นสหธรรมิกกัน ซึ่งเรามี อายุพรรษา เสมอกัน นะ วันนี้คุณโยมยุทธศักดิ์ ได้เป็นผู้ถ่ายทำวิดีโอให้ ก็ต้องขอขอบคุณโยมยุทธศักดิ์ด้วยนะ ที่ได้ถ่ายทำวิดีโอคลิปนี้ให้ ตอนนี้เรากำลัง เดินจะนำพาญาติโยมเข้าไปสู่ภายในป่า ด้านหลังศูนย์ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นป่าที่สงบเงียบมาก นะ พาหาสถานที่ที่เหมาะแก่การ บำเพ็ญ ภาวนา แล้วก็ไปได้ที่ที่หนึ่ง เป็นที่สวยงามมาก สงบเงียบ ไม่มีอะไรมารบกวนนอกจากเสียงที่เป็นธรรมชาติ คือเสียงนก เสียงกระรอก ที่อยู่แถวนั้น ได้มานั่งปฏิบัติธรรมตรงนี้ เรานึกถึงพระพุทธองค์ที่พระองค์ ทรงออกผนวด บวชเป็น พระ โพธิสัตว์เจ้าเพื่อจะบำเพ็ญเพียรให้บรรลุธรรมอยู่ในป่า แม้จะประสูติก็ในป่า ออกบวชอยู่ในป่า บำเพ็ญเพียรในป่า ตรัสรู้ในป่า แสดงธรรมในป่า แม้ปรินิพพานก็ในป่า ฉะนั้น ป่าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ ผู้ที่มีปัญญาจะรักษาป่าไว้ เช่นเดียวกับท่านเจ้าคุณรักษาป่า แล้ว ให้ญาติโยมมาประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกัน ย้อนนึกถึงครั้งพุทธกาล พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกทั้งหลาย ก็อาศัยป่านี่เอง เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียร และได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็อยู่ในป่านั่นเอง ฉะนั้นเราจงรักษาป่าเอาไว้ อย่างเช่นท่านเจ้าคุณท่านรักษาป่าไว้ได้ดีมาก คุณโยมยุทธศักดิ์ก็เป็นอุบาสกคนเดียว ในครั้งนี้ที่มาบวชเนกขัมมบารมี นอกนั้นก็จะเป็นอุบาสิกาสุภาพสตรีทั้งหมด อย่างไรก็ตามเมื่อหาสถานที่เหมาะสมแก่การบำเพ็ญแล้ว ก็ วางอดีตวางอนาคตเอาอารมณ์เป็นปัจจุบัน นั่งพักสงบสถานที่เหมาะควร แล้วก็บำเพ็ญอานาปานสติดูลมหายใจเข้าออก อันเป็นอารมณ์ในปัจจุบันเพื่อให้จิตของเรา ผูกมัดอยู่ที่อารมณ์เดียว ใจก็จะสะอาด สว่าง สงบเยือกเย็น ปีติ สุขเกิดขึ้นอย่างท่วมท้น ตลอดถึงอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่มาปฏิบัติธรรมด้วย ต่างก็อิ่มเอมเปรมปรี สุขกายสุขใจโดยทั่วกัน เนี่ยธรรมชาติเป็นสิ่งที่เราควรที่จะ อนุรักษ์และรักษาเอาไว้ให้ดี ถ้าเรานั่งภาวนาในป่าแล้วนะจิตสงบเร็ว ก็นั่งเพื่อจะชมญาติโยมทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมด้วย ก็มาเผยแผ่ธรรมะ ฉะนั้น วันนี้จึงถือโอกาส มาปฏิบัติธรรมเป็นการฉลอง ชนอายุของท่านเจ้าคุณ พระราชวิสุทธิวิเทศขอ พระรัตนตรัยจงคุ้มครองท่านเจ้าคุณ ให้ประพฤติธรรมจนถึงมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยเทอญ สา